เกียรติสำคัญยังไง ทำไมต้องให้เกียรติกัน คลิปนี้ผมไม่ได้มีประเด็นที่จะพูดเจาะจงถึงใครนะครับ เพียงแต่ได้ดูคลิปของ YouTube ช่องหนึ่ง แล้วก็ให้รู้สึกได้รับรู้ถึงมุมมองหรือวิสัยทัศน์ในด้านลบของเจ้าของ YouTube ช่องนั้น ถึงจะเป็นการโต้แย้งกันไปมาในเรื่องส่วนตัวของเขา แต่เท่าที่ผมติดตามมา คือคุณเล่นแร่แปรธาตุเขาก่อน ชนิดเสียหมาไปเลยพอเขาออกมาตาต่อตาฟันต่อฟัน คุณก็ออกอาการพานไปทั่ว การให้เกียรติเป็นการให้ความเคารพนับถือและยอมรับในความสามารถของผู้อื่น ใช้กิริยาวาจา สุภาพ อ่อนน้อม ที่แสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว คำนึงถึงผู้อื่น แสดงความเคารพอย่างเหมาะสม รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยปราศจากอคติ ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหน้าเอาใจเขามาใส่ใจเรา และใส่ใจต่อผู้อื่น ทั้งยามทุกข์และสุข โดยร่วมดีใจหรือให้กำลังใจ และเสนอแนวทางการแก้ปัญหาเมื่อได้รับการร้องขอ มีความจริงใจต่อผู้อื่น ทั้งในการให้บริการ และการดูแลปกป้องสิทธิประโยชน์ ทำให้ได้รับสิทธิที่ควรจะได้อย่างตรงไปตรงมา และประพฤติปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ เช่นเดียวกับที่เราต้องการให้เขากระทำต่อเราหากเราเองเป็นผู้เริ่มต้นให้เกียรติผู้อื่น แน่นอนผู้อื่นก็จะให้เกียรติเรา การที่จะได้มาซึ่งการยอมรับจากผู้อื่น เราต้องเป็นผู้ลงมือกระทำก่อน และผลจากการกระทำนั้นจะกลับมาสนองเราในภายหลัง การให้เกียรติกันนั้นไม่มีคำว่ามากเกินไป ซึ่งแสดงได้หลายโอกาสอย่างไม่มีตกชั้นและชั้นเชิง การให้เกียรติคนอื่น คนที่ได้รับมักตอบสนองสิ่งนั้นกลับมาเสมอเช่นกัน คนที่จะรู้จักให้เกียรติผู้อื่นนั้น มักจะเป็นคนที่มีความตระหนักถึงคุณค่าของตนเองและผู้อื่นเสมอ รู้จักถ่อมตน มีจิตใจงดงาม มีเมตตาจิตสูง ซึ่งจะตรงกันข้ามกับคนที่ไม่รู้สึกว่าตนเองมีค่า มีเกียรติ แต่อยากได้รับเกียรติ และให้คนอื่นเห็นคุณค่าจากคนอื่น จึงมักมีพฤติกรรมชอบอวดเบ่ง ทำลายเกียรติผู้อื่น ให้เสียความรู้สึกที่ดี เสียศรัทธาที่เคยมีให้หรือมีกิริยามารยาทที่ชอบดูถูกผู้อื่น ซึ่งคนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นเป็น จะรู้จักพูดชมเชยผู้อื่นด้วยความจริงใจ ไม่เสแสร้ง รู้จักให้ความสำคัญ และแสดงความสนใจ ใส่ใจ เวลาได้มีโอกาสพบปะสนทนากับผู้อื่น และต้องแสดงพฤติกรรมดังกล่าวอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่หน้าไหว้หลังหลอก จะทำให้เรารู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสรู้จักกับเขา ทำให้เราได้มุมมองข้อคิดที่แตกต่างจากเขาทำให้เราสามารถเลียนแบบอย่างได้ทั้งจากสิ่งที่ดีที่เขามีและไม่เลียนแบบอย่างในสิ่งที่ไม่ดีของเขาโดยธรรมชาติของคนเรานั้นต้องการได้รับเกียรติจากสังคมรอบข้างด้วยการสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ระดับใดตำแหน่งใดก็มักจะหาความภาคภูมิใจจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งในชีวิตของตนจนได้เช่นฐานะชาติตระกูลการศึกษาหน้าที่การงานความรู้ความสามารถและความภาคภูมิใจนี้จะก่อให้เกิดความมั่นใจในคุณค่าของการดำเนินชีวิตของตัวเองในสังคมได้อย่างสง่างาม ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้จะเกิดการตกผลึกในจิตใต้สำนึกและมักแสดงออกมาเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยที่แท้จริงของเขา คนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นเสมอแม้คนที่ต่ำต้อยกว่าจึงเป็นคนที่มีคุณค่าสูงให้ได้พบปะสนทนาด้วยก็จะเกิดความเกรงใจและอยากให้เกียรติตอบกลับมาคุณเคยได้รับเกียรติหรือเคยให้เกียรติคนอื่นไหม นี่ไม่ใช่ประโยคคำถามจากผมหรอกนะแค่ผมเอ่ยขึ้นมาลอยๆหากตอบว่าไม่แสดงว่าในโลกใบนี้คุณไม่เคยรู้จักหรือคบหาใครเลยหรือถ้าจะถามแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากคุณอยู่บนโลกใบนี้ได้ยังไงคนประเภทนี้มีในสังคมด้วยหรือไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการให้เกียรติกันและกันนำมาซึ่งการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมการให้เกียรติคืออะไรสำคัญยังไงทำไมคนเราต้องให้เกียรติกัน การให้เกียรติคือการให้ความเคารพนับถือและยอมรับในความสามารถของผู้อื่นการใช้กิริยาวาจาสุภาพการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวคำนึงถึงผู้อื่นอยู่เสมอแสดงความเคารพอย่างเหมาะสมรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นโดยปราศจากอคติไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหน้าเอาใจเขามาใส่ใจเราและใส่ใจต่อคนรอบข้างทั้งยามทุกข์และสุขมีความจริงใจต่อผู้อื่นและประพฤติปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ การให้เกียรติควรเริ่มที่ใครหากเราเองเป็นผู้เริ่มต้นให้เกียรติผู้อื่นก่อนผู้อื่นก็จะให้เกียรติเราเช่นกันเพราะการที่เราจะได้มาซึ่งการยอมรับจากผู้อื่นนั้นตัวเราต้องเป็นผู้ลงมือกระทำก่อนเสมอ มีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้ว่าคนที่มีเกียรติมีบารมีเริ่มต้นจากจุดเล็กๆง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินหลายคนอาจเคยรู้จักคนที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกศรัทธารู้สึกเคารพโดยอัตโนมัติเคารพเพราะเขาให้ความเคารพเราเคารพเพราะเขาปฏิบัติต่อเราดีไม่มีเงื่อนไขต่อกันและกันการให้เกียรติผู้อื่นอาจจะรวมไปถึงการเคารพในความแตกต่างของผู้อื่นเคารพในความเห็นและการตัดสินใจของผู้อื่นไม่พยายามยัดเยียดความคิดของเราให้ใครคิดตามไม่ออกความเห็นหรือวิจารณ์ปัญหาคนอื่นเพราะทุกข์ของคนอื่นไม่เหมือนทุกข์ของเรา ไม่ชอบให้ใครนินทาก็อย่านินทาคนอื่น ไม่บอกหรือให้ใครเกลียดใคร จงใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น ความรู้สึกของคนในครอบครัว การมีครอบครัวที่อบอุ่น คือต้นทุนที่สำคัญที่สุดในชีวิต การล้อเล่นเป็นสิ่งที่ไม่สมควร อย่าเอาปมด้อยผู้อื่นมาล้อเล่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูง ต่ำ ดำ ขาว สวย ไม่สวย หล่อ ไม่หล่อ จน รวย ยิ่งถ้าเราทำงานกับคนหมู่มาก ยิ่งต้องนิ่งให้เป็น ต้องเย็นให้พอ ในบางครั้งความเงียบบอกอะไรเราได้หลายอย่าง การเงียบไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้ แต่การเงียบเป็นการแสดงถึงการมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ที่ทำให้เราได้คิด วิเคราะห์ และแยกแยะปัญหา ที่เกิดจากการไม่ให้เกียรติกันและกันได้ระดับหนึ่ง คนที่นิ่งได้นานกว่าคือผู้ที่ชนะใจตัวเอง ยิ่งสนิทมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องรักษาน้ำใจ ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่องที่รู้สึก อย่างน้อยควรรู้ว่าเรื่องไหนไม่ควรเอามาพูดเล่นกัน การมีมารยาทเป็นการแสดงความให้เกียรติเช่นกัน ในสมัยเด็กเราอาจไม่เข้าใจเรื่องการรักษามารยาทและกิริยาอาการสักเท่าไหร่ เมื่อโตขึ้นก็เริ่มรู้แล้วว่าหลักปฏิบัติเหล่านี้เป็นนกลไกอย่างหนึ่งที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเคารพเวลาเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น วันนี้หากเราเริ่มต้นให้เกียรติผู้อื่นก่อน เชื่อแน่ว่าสังคมจะเต็มไปด้วยความรักของผู้คน เป็นสังคมที่เต็มไปด้วยความสวยงาม และหากคุณเป็นคนหนึ่ง มีคนที่รักคุณ คนที่ดี คนที่ให้เกียรติ คนที่ศรัทธาในตัวคุณ จงรักษาคนที่รักคุณไว้ให้ดีที่สุดไปตลอดชีวิต